อยู่ๆวันหนึ่งก็เห็นพี่ก้องเอ้าไปเป็นโค้ชอยู่ในหนึ่งรายการ
อ่าฮะ
ครับ
คือ The Voice ตอนนั้นตัดสินใจยังไงครับพี่ที่จะเข้ามาตรงนี้
โอ้ยจริงๆจริงๆตอนนั้นปฏิเสธอยู่นานมากเลยนะครับ เพราะว่าผมยังนึกไม่ออกว่า ผมจะไป train คนให้เป็นนักร้องยังไง
อืม
ครับ
คือตอนนั้นเราอยากรู้ว่าหน้าที่ของโค้ช
เออ ครับ
ของ The Voice เนี่ยมันต้องรับผิดชอบขนาดไหนบ้างครับ
ก็ต้องไป ทำให้ลูกทีมเรา ฉายแสงออกไปได้มากที่สุด
Club Inspired Day. Club Inspired Day.
คราวนี้
ทีเนี้ยมันมาจากเรื่องของการเข้ามาสู่การเป็นพระเอกแล้วผมก็ว่ามันก็สุดแล้วเนาะทีเนี้ยอยู่ๆวันหนึ่งก็เห็นพี่ก้องเอ้าไปเป็นโค้ชอยู่ในหนึ่งรายการ
อ่าฮะ
ครับ
คือ The Voice ตอนนั้นตัดสินใจยังไงครับพี่ที่จะเข้ามาตรงนี้
โอ้ยจริงๆจริงๆตอนนั้นปฏิเสธอยู่นานมากเลยนะครับ เพราะว่าผมยังนึกไม่ออกว่า ผมจะไป train คนให้เป็นนักร้องยังไง
อืม
ครับ
คือตอนนั้นเราอยากรู้ว่าหน้าที่ของโค้ช
เออ ครับ
ของ The Voice เนี่ยมันต้องรับผิดชอบขนาดไหนบ้างครับ
ก็ต้องไป ทำให้ลูกทีมเรา ฉายแสงออกไปได้มากที่สุด
อืม
หน้าที่ของโค้ช
เออ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าต้องรับผิดชอบใน
ใช่
คนที่จะขึ้นมาใหม่ทุกคน
แล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะทำได้แล้วไม่คิดว่าเราจะทำได้ยังไงไปปั้นเด็กอ่ะ
อืม
เอาเงี้ย
ครับ
เราก็ปฏิเสธอยู่นานเหมือนกัน จนทางทีม The Voice เขาก็ตื้อมากเลยพี่โออากิจเนี่ย
ครับเขาอยากได้พี่มากๆ
เขาก็ตื้อ จนเขาบอกว่าเข้ามาพบเขาหน่อยคือมันมีน้องคนหนึ่งมาติดต่อ
ครับ
ผมก็ปฏิเสธไปหลายครั้งมากจนเขาบอกเฮ้ยครั้งเนี้ยเข้ามาประชุมกันหน่อยแล้วถ้าจะปฏิเสธก็ไม่ตื้อละ
อืมแต่ขอให้มาเจอกันก่อน
คือตอนที่ปฏิเสธนี่คือพี่ไม่มั่นใจว่าจะ
ใช่
ไปทำแบบนี้ได้
คือพอเขามาชวนผมก็ไปดูรายการ The Voice ของต่างประเทศของอเมริกาแล้วรู้สึกโอ้โหแม่ง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ไป ปั้นนักร้องอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
มันต้องแบบดึงศักยภาพทุกคนออกมา
แล้วเราจะต้องทำ ต้องทำยังไงวะ
ครับ
เราก็เล่นดนตรีเล่นละครอะไรอยู่ก็หนักก็เหนื่อยอยู่แล้วจะ ไปทำได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูของต่างประเทศเขา ก็ในที่สุดก็ได้มาเจอกันก็ได้คุยกัน พอคุยไปคุยมาเขาก็ให้ความมั่นใจว่ามันก็ไม่ได้ยากมากน่าลอง เอาก็เอาวะ
ครับ
ก็ได้ไปลองยาวเลยคราวนี้
เป็น10 ปีใช่ไหมพี่
เป็น 10 ปีเลยเป็นทุกซีซั่นเลย
พี่ก็ไม่ ได้มีหยุดสักซีซั่นเลยใช่ป่ะ
ใช่
ไม่เคยเปลี่ยนด้วย
อยู่ทุกซีซั่นเลย
ทุกซีซั่นเลยโอ้โห10 กว่าใช่ครับมีทั้ง
ตอนนี้กี่ซีซั่นแล้วนะ 12
อันที่เป็นพิเศษ The Voice All Star มีทั้งที่เป็น The Voice Senior เป็นรุ่นใหญ่
อืม ครับ
อะไรเงี้ย ก็ไปทำหมดทุกอัน
จากที่ปฏิเสธในวันนั้นเนาะวันนี้อยู่ยาวมา10 ปี
ยาวเลย
แสดงว่ามันต้องมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ทำให้พี่ยึงอยู่ตรงนี้
ก็พอเข้าไปทำจริงๆมันก็รู้สึกว่า พี่เต๋อให้อะไรเราวะไว้หมดแล้ว
อ่าย้อนกลับไปตรงนี้
พี่เต๋อพี่จอร์จเนี่ย ก็คือก็จริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่พี่เต๋อให้เรามาแหละมึงต้องร้องเงี้ยในห้องอัดโดนพี่เต๋อเคี่ยวโดนพี่จอร์จเคี่ยวโอ้ยกว่าจะยืนร้องก็เป็น ทั้งการเล่นคอนเสิร์ต perform บนเวทีพวกพี่ๆแกรมมี่ก็สอนว่ามึงต้องอย่างงี้งี้นะอยู่ในห้องอัดมันต้องงี้งี้งี้เราก็ได้รับมาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราก็มีเรื่องราวตรงนี้อยู่วันหนึ่งที่เราจะบอกน้องๆบอก ลูกทีมเราเงี้ย เราก็บอกไปได้เลยก็เหมือนตอนที่พี่เต๋อสอนเราอ่ะ
เออ
มันก็เหมือนกับมันก็ออกไปได้เลยเราก็รู้สึกมันไม่ยากเว้ย
อ่าฮะ
ตอนแรกเรากลัวไปเองอ่ะ
ครับ
พอเราไม่ได้มีโอกาสทำจริงๆมันก็ไม่ใช่งานยากอะไร
อืม
เราก็มีหน้าที่ขัดเกลา เขาเจียระไนเขาให้สว่างที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อืม ครับคราวนี้จากการที่เราเป็นนักดนตรีแน่นอนเราคือคนแบบว่า perform อยู่หน้าเวทีใช่ไหมครับคราวนี้พอเราต้องมาเป็นคนที่อยู่ดูเบื้องหลังแล้วก็ผลักดันเหล่านี้พี่ก้องว่า สิ่งเหล่านี้ให้อะไรกับตัวพี่ก้องบ้าง
ผมก็ได้ความอิ่มใจนะ
อืม
เวลาผมทำงานกับ น้องๆที่ เข้ามาประกวดเนี่ย ทุกคนเข้ามาด้วยความ ตั้งใจแบบ 100% นะ แล้วเขาก็พร้อมที่จะรับฟังเรา พร้อมที่จะ ลุยไปกับเรา เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด บวกกับทีม Music Director เราจะร่วมมือกันทำ ผมจะต้อง ค่อยๆคุยกับลูกทีมแต่ละคนว่า อย่างถ้าผมได้เป้มาอยู่ในทีมเงี้ยผมจะต้องค้นหาให้เจอว่าเป้ชอบร้องเพลงอะไรมากที่สุดตัวตนจริงๆของเป้เป็นยังไง
อ่า แนวไหน
แนวไหนร้องคีย์ได้สูงสุดแค่ไหนจริงๆแล้วเป็นคนยังไงร้องสนุกร้องซึ้งร้องเพราะร้องร็อกร้องหมอลำร้องลูกทุ่ง
อุ้ยรายละเอียดเยอะ
ผมจะต้องขุดออกมาให้หมด
อืม
ร้องมาให้ฟัง ลองแบบนี้ดิเอาลูกทุ่งแบบสนุกดิลูกทุ่งแบบนี้หรือจะเป็นแบบนั้นแบบเงี้ยจนกว่าผมจะเจอแล้วก็ อ่ะงั้นร้องเพลงนี้
อ่า
คีย์นี้ ต่ำไปเอาอีกหน่อยสูงอีกหน่อยตรงนี้ได้อีกนิดนึงเงี้ยเราก็ต้องบิ้วจนกว่า
เขามั่นใจ
เขาจะแบบขึ้นไปแล้วปั้งที่สุดของเขาอ่ะ
เออ
ขุดเขาออกมา
ครับ
ทุกคน เราก็ต้องนี่แหละเรามีหน้าที่
ยากเหมือนกันนะพี่
มีอะไรมาเอามาให้ดูดิ
เออเออเออกว่าจะแต่ก่
แล้วเราก็
อนที่พี่จะไปจัดการปั้นออกมาอย่างเงี้ยแต่พี่ต้องเลือกก่อนเนาะ
ใช่
ทุกครั้งที่พี่เลือกอ่ะพี่ใช้หลักเกณฑ์ยังไงว่าเฮ้ยคนนี้ต้องฉัน
ก็ง่ายๆก่อนเลยเขาต้องเป็นคนร้องโน้ตตรงและจังหวะดี
อืม
อ๋อ
พูดยังไงว่าพื้นฐานดี
ครับ
ร้องตรงร้องจังหวะดีพอคนพื้นฐานดีมันจะเอาไปทำอะไรต่อก็ง่ายก็ได้หมด
อืม
ถูกก็ฟัง ระหว่างที่เราฟังร้องตรงเว้ยร้องดีมีอารมณ์ด้วย จังหวะดีส่วนสัดส่วนดีก็แค่นี้ก่อนพื้นฐาน แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นก็ค่อยว่ากัน
อ่า ว่าแนวนี้เหมาะกับเขาไหมแนวนี้จะฉันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
พอได้มาอยู่ในทีมแล้วก็ค่อยมาเจียระไนกัน
อืม
Club Inspired Day. Club Inspired Day.